นี่ถ้าแม่รู้ว่ามาหากินขนาดนี้แล้ว ทำงานอย่างขยันอย่างนี้
ไม่หรอกก็ขุดอยู่ในร่มไม่เป็นไรอย่างนี้
อืม
ชอบมานะ
เข้าไปไหม อ๋อ
กล้าเดี๋ยวยืนไกลๆดีกว่า
จริงไง อืม
ภาพนี้เราจะเซ็นเซอร์นะครับ
ต้องเซ็นเซอร์หรอก
อ๋อหาว่าทารุณสัตว์
แม่นมากอ่ะ โอ้ ตั้งขึ้น ผมจะอยู่ไกลด้วยเด้อรักกันรักกัน หาลึกจังวะ
เนี่ยแทบไม่อยากลุกครับตอนนี้ครับตากแดดก็ได้ครับยอมครับ
ไม่ยอมครับตอนนี้เข้าร่ม สี่ตัวแล้วครับตอนนี้เข้าร่ม
ไอ้ขาดได้ไงวะ
คนมันไม่คือคนมันไม่คือไงคนกากไง
ต่อย มันน่าขาดเฮ้ยเหรอวะ ดูบอลแล้วเมื่อกี้
มันติดกิ่งไม้ต้น
แม่
แหม ปลามากัดไอ้ปลาฟันอะไรไปคุมขนาดนั้น
ช่อนกินเหรอ เออหาขาดจริงพี่
อะไรวะ
ได้ เออขาดได้ไงวะ
ดูการหนึ่งกับโง่เนี่ยเห็นความโง่อ่ะการหนึ่งอ่ะ
สนุกเลย หมดแล้วเรียบร้อยจบจบแล้วครับ
โอ้โหย ได้ไหมลุ้นไหมลุ้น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 
จบอีกแล้ว
โอ้โหยสี่แล้วครับสี่แล้ว สี่แล้วครับสี่แล้วครับ
สี่แล้วมึง
อะไรเสียเสียปลาฉลาด
สี่แล้ว
เสียปลาฉลาด
สี่แล้ว
นี
อุ้ย หากินลึกว่ะ
ลึกอีกแล้วเหรอ
ต้นต้นต้น
อืมนั่นไง
กินยังไงวะ ป้องไอ้ป้องเนี่ยทำเองทำคือ เสียนั่นเสียแล้วหมุนนำก่อนเดี๋ยว หรือว่าทำนะแค่ตัวเดียวอ่ะ
นี่ มีน้ำก่อนอีก
มันเจอปลาช่อนนั่น ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่ได้เอามันไม่ได้ที่ไหนทีนี้ ใหญ่กว่าที่เราตกได้ตัวนั้นอีกนะ มันตัวเล็ก
มุมนี้เวลาเดิมที่เดิม
จะทันไหมนะ
เฮ้ย หลอกกู
เอองานนี้
ไม่ทันไม่ทันเอ้ย
เรื่องเอาแต้มไว้ก่อนครับ
ผมไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายของก่อน
สี่แต้มครับ
ไหนได้โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้
โอ้
ช่วงแต้มกำลังตามครับผมตอนนี้แต่ว่า เด็กน้อยมันนำไปก่อน
นานแท้ว่างี้
อู้ลึกอยู่เลย ต้นแทงเหงา
ยังไงก็นำเหมือนเดิมผู้นำครับ
อือ
จ่าจ่าฝูงฉลาด
หกเลยหกเลย
อืมหกแล้วหกตัวครับ
หกตัวครับ เบาๆครับดู
เบา
ดูไซส์ครับไม่ค่อยใหญ่ครับ
เบาครับอันนี้เบาจริงๆครับเบาๆ
ไม่ค่อยใหญ่ครับแต่แต้มครับ
เบาของแท้เลย
ๆเนี่ยครับเสียเขาบอกว่าถ้าไม่ถึงหกถ้าไม่นำเขาจะไม่นั่งจริงๆครับเรายืนอย่างเดียวครับ อืม
สี่ห้าก็ยังยืนอยู่เลย
ลองซื้อหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ไม่รู้รู้เลย
ตัวตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่ไหนครับ
ตัวที่เจ็ดครับ
ตัวที่เจ็ดนะครับโอ้ย
แซงครับโอ้เป็นผู้นำครั้บตอนนี้
เอ ยแสงผู้นำแล้ว
โอ้โห ดูครับดูครับ
อื
ไม่น่าเลยครับ
ม
ให้ตั้งแต่แรกเลย นี่ถ้าไม่อ่อยให้แต่แรกนะไม่ได้ขนาดนี้หรอก
ดูถามถามเซียนครับถามเซียนในตำนานครับ
อันนี้อันนี้ก็คือเซียนระดับหนึ่งนะฮะเด็กน้อยทำอะไรครับเด็กน้อยลุงลุง ลุงได้ยังลุง
ใส่เหยื่อ
ใส่เยโยเขาบอกใส่เยโย
ใส่เหยื่ออยู
เอ่อ
เกี่ยวติดกับกอยากกับบอกว่าปลาดึง
เออ
ถามเซียนในตำนานครับเซียนปลาช่อนในตำนานครับ
แข่งในชาตินอนแต่ครั้งนี้จะไม่ไม่ยอมให้ชนะ
อืม
ดูจริง
ได้ที่กันไหม
ผมว่าโยนฝั่งนั้นดีกว่า ฝั่งที่ได้ปลาช่อนน่ะ
เออ นู่นตรงมุมมุมอ่ะ อืม เห็นไหมเซียนเขาจะแตกต่าง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมีลื่นเดี๋ยวมีลื่น อย่างว่ารุ่นนี้มีปุ่ม ข้างล่างมันวิ่ง
อืม นี่
อะไรวะมันมาเจ็ดเลยเฮ้ย
ผมว่าเอารถมาจอดฝั่งนี้ดีกว่า
ผู้นำเป็นไงบ้างผู้นำ
ฉลองความชัยชนะ
ฉลองความชัยชนะ ที่เขมรเก้แรง ที่แรงแรงฉลองความชัยชนะ
ผมสงสัยตัวใหญ่แล้วมันใช่ปลานั้นแล้วเนี่ย
ใหญ่เลย
ใหญ่ๆใช่ไหม
ปลาตัวนั้น โอ้อะไรเฮ้ย
โอ้
ใหญ่ใหญ่
ทำไมมันดึงแรงนะวะ
นั่นบอกไหน
โอ้ย
ไหนใหญ่มาก
พี่มันใหญ่มากอะโฆษณามันอะไรนะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ยังตามอยู่ครับ ยังตามอยู่ครับ
ได้ผ้าเอาผ้ามาเลย โอ้อะไรเฮ้ย
ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มาก
ดึงอย่างโหดอะ
ใหญ่มาก
ดูไซส์ครับดูไซส์
ก็คิดว่าจะไม่ใช่เนาะอาจจะเป็นปลาดุกปลาอะไรไอ้ปลาช่อนอะไรเงี้ย
อันนี้คิดว่าพวก ไม่ติดแล้วพี่
คือมันกระโดดอยู่
เราไม่ได้ดึงใช่ไหมพี่เดี๋ยวก็เลยเป็นงั้นป่ะ
อืมมัน มันปลาหมอ
ไม่ได้ดึงมันดึงจนจมตั้งนาน
แล้ว โอ้นี่ระดับกลางนี่ปุ๊กินอย่างลึกเลย
ตรงเหลา
ทำไม ทำไมเบ็ดนี้ปลาชอบกินลึกแท้
ตั้งนานนี้เย็น
ตรงโคตรนานอ่ะตรงนานตรงน้ำกินลึกเลยพี่ปลานี่
เท่าไหร่แล้วครับ
หกแล้วหกแล้ว
ใกล้เนาะ
ไก่แล้วอีป๋องโดนแน่
หกหมดใช่ไหม
โดนแน่
หกหมดใช่ไหม
คือต้นเหมือนเดิมต้น
งั้นเอาแล้วกัน
เยี่ยมวัว
วัดลอยครับวัดลอย
โอ้
วัดลอยครับดูครับแปดครับแปด
โห ไปแล้วใช่ไหมโอ้ยใช่ต่อยโอ้ย
แปดครับ วัดลอย
การรบของ
สาบานดูตำปลาช่อนสิอะไรนะเปิดดูใหม่สิ
นะนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่มากเฮ้ยกริ้งเลยตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงๆไม่ได้โม้เลย
เอาดูดู
เอ๊ะ
ไหนใหญ่มาก
ผู้นำผู้นำ
เก้าครับเก้า
ก้าวเลยครับผมโอ้โห เนี่ยฮะ
ละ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  ปึ๊บ
ต่อให้เอางี้ต่อให้
ให้ครับมาวัดให้ครับ ตัวที่เท่าไหร่นะเสีย
เออ
ตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ดครับตัวที่เจ็ดครับ
ตัวที่เจ็ดเออเออฮะ สุดยอด
ก็ก็มาทางนี้ถึงจะสี่แยกไงไอ้ตรงข้าง
อืมฮึ
นี่ครับตัวที่เจ็ดครับ
ข้างคลอง ไม่ใช่ข้างริม
เดี๋ยว
ของ
น้ำคลอง
เซียนของเซียนปลาช่อนครับเซียนปลาช่อนคลิปที่แล้วครับนี่ครับ
อ๋อข้ามสะพานมาแล้วเลี้ยวขวามา
อืมสุดยอดสุดยอด
ครับตัวที่เจ็ดแล้วครับ
ตัวที่เจ็ดแล้ว
นี่ครับ
ผลงาน
ครับผมผลงานวันนี้ครับ
เดี๋ยวว่าคุยครับ
โอ้โห ดู เท่าไหร่เกือบเกือบยี่สิบตัวมั้ง
เอาล่ะ
เกือบ
ในนู้นเลยปลาตอง
ถึง
ยี่สิบครับ
นู้นเลย
นี่แหละครับ อืม
ไอ้เนี่ยจะไม่แต่คนด่าไง
ผลงานเซียนสองคนผลงาน
คือมาก็ไม่ได้
สุดยอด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 
ผลงานเซียนครับจำไหม นั่นเซียน เด็กฝึกหัดอยู่ฝั่งนู้นครับถ้าเด็กฝึกหัดจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
คนนู้นคนนู้นเป็นไง อ๋อตัวเดียวตัวเดียว
ฟุกด้วยฟุกด้วย ไม่ใช่ได้เพราะฝีมือฟุกปลามันหลับปลาตาบอดด้วยตอนนั้นแกะดูอ่ะด้วย
ของฟอดนะ
เป็นไงเจ๊ดอยสุดยอดไหม
สุดยอด
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับ เอ้ย